โรงพยาบาลรามาธิบดีกำลังอยู่ระหว่างการชันสูตรศพนักท่องเที่ยวชาวแคนาดา 2 คนนะคะเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะอีกด้านหนึ่งจากการตรวจสอบภาพวงจรปิดและได้พบเพื่อนชายคนหนึ่งที่ร่วมเดินทางด้วยกันปรากฏว่าตอนนี้ตรวจสอบพบว่าเพื่อนชายคนนั้นเดินทางกลับไปถึงประเทศของตนเองแล้วเพราะฉะนั้นการหาสาเหตุการเสียชีวิตก็ต้องรอจากผลการชันสูตรศพเพียงอย่างเดียวค่ะ ภาพนี้เป็นภาพภายในวันเกิดเหตุในห้องพักโรงแรมปาล์มเรสซิเดนต์เกาะพีพีแสดงให้เห็นว่านางสาวโนเอมี่เบเลนเจอร์และนางสาวออเดรเบเลนเจอร์เสียชีวิตบนเตียงของตนเองที่แยกห่างกัน เบาะแสข้อมูลที่ได้จากเจ้าหน้าที่ชันสูตรในเบื้องต้นพบว่าทั้งสองคนมีลักษณะอาการอ่อนเพลียลำตัวเล็บมือเล็บเท้าเขียวคล้ำในห้องพักพบขวดน้ำดื่มและโน้ตข้อความของนายลูเซโนตินโตชาวโปรตุเกสที่เข้าพักโรงแรมเดียวกันแต่คนละห้องพบข้อความวางอยู่หน้าประตูภายในห้องพักเขียนว่าขอโทษกับเหตุการณ์คืนที่ผ่านมาไม่ได้ตั้งใจและหวังว่าคงไม่โกรธและต้องเดินทางไปจังหวัดภูเก็ต สอดคล้องกับข้อมูลการตรวจสอบของตำรวจพบว่านายลูเซโนตินโตชาวโปรตุเกสออกจากโรงแรมและออกจากเกาะพีพีตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนจากนั้นเดินทางกลับประเทศโปรตุเกสวันที่ 17 มิถุนายนด้วยสายการบินจากภูเก็ตนะคะตำรวจบอกว่าผู้ชายชาวโปรตุเกสคนนี้เป็นเพียงพยานแวดล้อมที่ตำรวจต้องการสอบถามเท่านั้นไม่ได้อยู่ในข่ายต้องสงสัยเนื่องจากไม่ใช่คดีฆาตกรรม คดีนี้เหลือเพียงผลการชันสูตรศพของแพทย์เท่านั้นที่จะคลี่คลายสาเหตุของการเสียชีวิตหน่วยนิติเวชภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีจะผ่าตัดชันสูตรพลิกศพและจะตรวจสอบหาร่องรอยบาดแผลตามร่างกายตรวจผลเลือดและหาสารพิษในร่างกายพร้อมทั้งเก็บตัวอย่างเลือดและชิ้นเนื้อเยื่อต่างๆไปตรวจพิสูจน์ในห้องแลบปฏิบัติการว่ามีความผิดปกติอย่างไรคาดว่าการตรวจหาสาเหตุจะทราบผลภายใน 2 สัปดาห์ค่ะ